จอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สามร้อยห้า
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ยูฮูยาฮู
หลังจากนั้นตอนค่ำณโรงเตี๊ยมขนาดเล็กแห่งหนึ่ง เวลาคูลดาวน์ในตอนนี้ยังเหลือมากกว่าห้าวันด้วยกัน ดูเหมือนว่าข้าจะต้องพึ่งพาเหลิงลั่วหมิงเซ่ออินและก็เจียงอาเฉียนซะแล้ว ถ้าหากว่ามีความจำเป็นจริงๆแล้วก็ข้าก็คงจะต้องปลดปล่อยพลังวิเศษออกมาก่อนที่จะหลบหนีไปด้วยไปเจอ เดี๋ยวก่อนสิ ความคิดของข้าแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ข้านั้นเป็นถึงจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ปรมาจารย์จอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่แถมข้ายังมีพลังพิเศษที่สุดจะแข็งแกร่งและก็ยังมีลูกศิษย์สาวกที่คอยปกป้องข้าอยู่อีกและทำไมข้าจะต้องหลบหนีด้วย ส่งจดหมายหาเจ้าเจียงอาเฉียนซะบอกให้เขามาพบข้าที่นี่ ท่านอาจารย์ ไอ้เจ้าบ้านนั่นมันจะมาเหรอเจ้าคะ ไปหาสถานที่รับส่งจดหมายของคนธรรมดาธรรมดาที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ลองส่งจดหมายให้เขาดู เอ๊ะ ปกติไอ้พวกนกเป็ดแควกๆนั่นพวกมันก็ส่งเร็วนี่นะท่านอาจารย์และทำไมต้องส่งด้วยวิธีของคนธรรมดาธรรมดาด้วยกันล่ะ เอาน่า เจ้าไปจัดการซะ เจ้าค่ะท่านอาจารย์ศิษย์จะไปจัดการเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ ทั้งเมืองหลงเป่ยและเมืองหรูหนานทั้งสองเมืองแท้จริงและก็เหมือนกับเมืองเมืองเดียวกัน เมืองทั้งสองอยู่ไม่ห่างกันมากนะ ด้วยบุคลิกของเจ้าเจียงอาเฉียนข้าว่าในตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์แน่ๆท่านอาจารย์ศิษย์ได้ทำในสิ่งที่ท่านมอบหมายให้ศิษย์แล้วเจ้าค่ะ เอิมเจ้าไปพักผ่อนได้แล้ว เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ท่านผู้อาวุโสนี่ข้าเอง เข้ามาได้ โอ้โห สถานการณ์ในตอนนี้มันช่างน่ากลัวและอันตรายมากจริงๆขอบคุณพระเจ้าที่ไม่มีใครตามข้ามาข้านี่มันช่างอัจฉริยะสุดๆไปเลย เจียงอาเฉียน ท่าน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 ผู้อาวุโส ใจเย็นก่อนอย่าได้ถือสาข้าเลยนะขอรับ บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้องค์ชายองค์ที่สองต้องการที่จะเคลื่อนไหวต่อต้านองค์ชายองค์ที่สี่เรื่องทั้งหมดนี้ถูกเตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้วกับดักทุกอย่างได้ถูกเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้ามันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับศาลาจินถิงซานเลยแม้แต่น้อยเจ้าเย่ลูกศิษย์ของท่านนั้นปลอดภัยดี หืม เป็นอย่างที่ข้าคาดไว้ หืมเป็นอย่างที่ท่านคาดไว้ มีคนแอบอ้างเป็นเจ้าแล้วส่งจดหมายไปยังศาลาจินถิงซาน หา เพราะแบบนี้เองสินะเนี่ยข้าละสงสัยอยู่ตั้งนานทำไมท่านจู่ๆก็ใช้วิธีการส่งจดหมายของคนธรรมดามาแทนให้กับข้า ก็ถูกของท่านจริงๆนั่นแหละวิธีการที่ธรรมดาที่ดูโง่ที่สุดก็มักจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดด้วย <laughs> เออ คือว่าข้าไม่ได้หมายความว่าตั้งใจแบบนั้นนะขอรับท่านผู้อาวุโส นี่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 ท่านคิดว่าผู้ที่ทำแบบนั้นต้องการอะไรกันล่ะขอรับ ท่านผู้อาวุโส หรือว่าคนคนนั้นจะเป็นลูกศิษย์คนที่เจ็ดของท่านซื่ออูหยา ศิษย์ของท่านเพิ่งจะรู้ตัวตนที่จริงของข้าเมื่อไม่นานมานี้เขายังสังหารผู้ที่คอยให้ข้อมูลของข้าไปกว่าหลายคนอีกด้วย ข้ายังไม่ได้พบกับศิษย์ของท่านเลยสักนิดศิษย์ของท่านกล้าหลอกลวงท่านแบบนี้ได้ยังไงกัน หรือว่าเขานั้นพยายามวางแผนที่จะสังหารผู้เป็นอาจารย์ของตัวเองอยู่ช่างเป็นคนที่โอหังมากยิ่งนัก สิ่งที่เจียงอาเฉียนพูดก็มีส่วนที่เป็นไปได้แต่ถึงแบบนั้นซูอูหยาก็คอยทำงานเคียงข้างอยู่เจ้าไห่มาโดยตลอด พวกเขาทั้งคู่คงไม่ช่วยพวกทางพระราชสำนักเพื่อต่อสู้กับศาลาจินถิงซานเป็นแน่ สิ่งนี้ทำให้การคาดเดาของเจียงอาเฉียนดูไม่สมเหตุสมผล ทั้งคู่ไม่มีแรงจูงใจอะไรที่ต้องทำแบบนี้ ดังนั้นจึงเป็นไปได้เลยสักนิดที่คนร้ายจะเป็นซืออูหยา เจ้าแน่ใจแล้วอย่างนั้นหรือว่าคนของเจ้านั้นเชื่อถือได้นะ เออเออ โดยปกติแล้วตัวข้าไม่เคยคิดสงสัยใครและก็ไม่คิดจะจ้างใครที่ตัวข้ารู้สึกสงสัยเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงแบบนั้นมันก็คงจะไม่มีใครที่สามารถไว้วางใจได้ตลอด ข้าก็คงจะยืนยันไม่ได้หรอกว่าคนของข้าจะจงรักภักดีต่อข้าตลอดไป ถ้าหากไม่ใช่ซืออูหยาก็ต้องเป็นคนอื่น ฮะ ใครกันที่โง่เขลามากพอที่จะแอบอ้างเป็นข้าแบบนี้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิท่านผู้อาวุโส ถ้าหากว่าท่านรู้เรื่องนี้อยู่แล้วและทำไมท่านถึงจะต้องมาที่นี่ด้วยกันล่ะ หรือว่าต้องการพยายามที่จะสังหารม่อหลีอย่างนั้นสินะ มีคนอื่นที่จะสังหารม่อหลีอยู่แล้ว ว้าวว้าวถ้าหากเป็นแบบนั้นพวกเราก็จะไปเข้าร่วมเป็นสักขีพยานอย่างนั้นสินะ อืม อัครมเหสีกำลังประทับและทรงพักฟื้นอยู่ที่หมู่บ้านสุนเทียนส่วนองค์ชายองค์ที่สองและองค์ชายองค์ที่สี่เองก็เดินทางไปยังพื้นที่ล่าสัตว์เช่นกันข้าพนันว่าองค์ชายองค์ที่สองจะเป็นฝ่ายชนะ และท่านล่ะท่านผู้อาวุโส ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ว้าวสายตาที่เย็นชาขนาดนี้นี่มันทำให้ข้าขนลุกขนพองจริงๆน่ากลัวสุดๆข้าก็แค่พูดล้อเล่นข้าล้อเล่นเท่านั้นแหละท่านผู้อาวุโส เจ้าจะพาข้าไปที่นั่นได้ใช่ไหม แผนเดิมของข้าในตอนแรกก็คือการที่อยู่ในโรงเตี๊ยมนี้ต่อไปและรอฟังข่าวของเหลืองลั่ว ท้ายที่สุดแล้วเหลืองลั่วก็เป็นยอดฝีมือขั้นสูงที่มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบ ถ้าหากเหลืองลั่วออกไปอาละวาดจริงๆเมื่อถึงตอนนั้นก็คงจะไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้แน่ๆข้าได้ยินมาว่าที่เมืองหลงเปยมีการก่อตัวของพลังเกิดขึ้นแต่ถึงแบบนั้นข้าก็ยังสามารถแอบแอบเข้าเข้าออกออกเมืองแห่งนี้ได้ ข้าได้ศึกษากลเม็ดของมอลีมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะท่านผู้อาวุโส มีทางลับมากมายที่เชื่อมต่อกับหมู่บ้านแห่งนั้นอยู่แม้แต่ลินหยวนเองก็ยังไม่อาจรู้ได้ หน้าที่แห่งนี้นะถ้าหากพวกเราอยากจะหนีก็ย่อมหนีได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ ด้วยพลังวรยุทธ์ที่ท่านผู้อาวุโสมีพวกเราก็คงจะไม่จำเป็นต้องหนีอะไรอีกทำไมพวกเราจะต้องหนีด้วยล่ะ <laughs> เมื่อนึกถึงคำพูดของชินจาน คำพูดที่เล่าถึงเรื่องของคนที่เผาพระราชวังจิงเหอก่อนหน้านี้ เห็นได้ชัดเลยว่าเจียงอาเฉียนได้ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างก็เพื่อที่จะหาทางต่อต้านม่อลี ดูเหมือนว่าสิ่งที่ชินจานพูดจะสมเหตุสมผลทุกอย่าง ก่อนหน้านี้ข้าก็เคยสงสัยอะไรบางอย่างอยู่เจียงอาเฉียนได้ออกมาจากพระราชวังตั้งนานมากแล้ว แต่ทำไมเขาถึงยังสนใจเรื่องในพระราชวังอยู่อีกกัน ดูเหมือนว่าเจียงอาเฉียนตั้งใจที่จะล้างแค้นให้กับชีวิตนับพันที่ต้องสูญเสียไปในคืนวันนั้น ผู้ชายคนนี้มักจะมีรอยยิ้มอยู่เสมอ มักจะทำตัวตลกตลกไร้สาระไปวันๆใครจะไปคิดกันล่ะว่าเขาจะมีอดีตอันเลวร้ายได้ถึงเพียงนี้ ถ้าหากเจียงอาเฉียนไม่ได้เกิดมาเป็นองค์ชายเขาก็คงจะไม่ต้องแบกรับอะไรที่หนักอึ้งและไม่ต้องพบกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ ช่างเถอะ เรื่องโศกนาฏกรรมนั่นข้าไม่ควรจะพูดออกไป นำทางข้าไปซะ หลังจากนั้นในช่วงเวลาบ่ายที่ทางเข้าของเมืองหลงเปย น้องเซข้าคิดว่าเจ้าน่ะใช้เวลาอยู่ในพระราชวังนานเกินไปนะ ที่แห่งนั้นมันไม่เหมาะสำหรับคนทหารผ่านศึกอย่างเจ้าหรอก ท่านพี่ท่านก็พูดเกินไปแล้ว สิ่งที่ข้าได้พบเจอก็เป็นเพียงแค่การต่อสู้ธรรมดาทั่วไปเท่านั้นข้าก็แค่จัดการกับพวกสัตว์ร้ายไปก็เท่านั้นเอง ใช่แล้วใช่แล้วเจ้าพูดถูกต้องแล้วล่ะน้องเซ พวกเรามาหาความสนุกใส่ตัวกันเถอะ เสด็จย่าจะพักฟื้นอยู่ที่หมู่บ้านไส้เทียนอีกหลายวันด้วยกันนี่คงจะเป็นทางเดียวที่ชายหนุ่มอย่างพวกเราจะพอสนุกเพลิดเพลินขึ้นมาได้ ใช่แล้วล่ะท่านพี่อย่ามัวแต่คิดถึงอดีตอีกเลย ท่านพี่ ข้าได้ยินมาว่าท่านกำลังเตรียมการอะไรบางอย่างให้กับเสด็จย่า เรื่องนั้นเจ้าไม่ต้องรีบร้อนไปหรอกน้องซีเดี๋ยวเมื่อเจ้าไปถึงหมู่บ้านนั่นเจ้าก็จะรู้เอง อ๋อเข้าใจแล้วท่านพี่ ที่ชั้นสองของบ้านพักหลังหนึ่งภายในหมู่บ้านซุ่นเทียน เจ้าสำนักซืออูยาเมื่อคืนเจ้าได้พักผ่อนเต็มที่หรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ค่ำคืนที่เลวร้ายอะไรมากนักหรอกข้าก็แค่อยากจะรู้ว่าโชว์ของเจ้ามันจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไรกัน โอ้ดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้สึกกังวลสินะ เออ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นได้ ท่านนายพลฮันผู้ใจกว้างด้วยความมีน้ำใจของท่านนะการคลายพันธนาการให้กับข้าก็คงจะไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกใช่ไหม ไม่มีทางซะหรอกเจ้าอย่ามาพูดอะไรเพ้อเจ้อไร้สาระอีกเลยคำพูดของเจ้ามันโน้มน้าวพวกเราไม่ได้หรอกเว้ยยังไงซะพวกเราก็จะจบชีวิตอันน่าสมเพชของเจ้าอยู่ด้วยนั่นแหละ เฮ้เฮ้เฮ้ รักษามารยาทของเจ้าด้วย ปลดพันธนาการของเขาออกซะ แต่ว่าท่านแม่ทัพ อืม โอ้ย ไปให้พ้นซะ ข้าน้อยขอโทษข้าน้อยผิดไปแล้วข้าน้อยจะไปเดี๋ยวนี้แหละขอรับ <laughs> เขาก็เป็นคนแบบนั้นแหละเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนแต่ว่าเป็นคนที่ตรงไปตรงมา แม้ว่าจะเป็นข้อเสียของเขาแต่เขาก็ยังเป็นลูกน้องผู้ซื่อสัตย์และภักดีที่สุดของข้าคนหนึ่ง พวกเราไม่ควรตัดสินหนังสือจากปกหรือว่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอก แม้ว่าเขาจะดูเป็นคนบุ่มบางและไร้ความอดทนแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ยังทำงานได้อย่างที่ติเขาไม่เคยที่จะทำงานผิดพลาดเลย ข้าประทับใจวิธีที่เจ้าจัดการกับลูกน้องจริงๆท่านแม่ทัพฮั่น ข้าก็อยากจะรู้จริงๆเลยนะว่าใครกันแน่ที่อยากได้ตัวข้าถึงเพียงนี้เจ้าพอจะบอกข้าได้หรือไม่ การรู้เรื่องนั้นไปก็ไร้ความหมายไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นหรอก สิ่งที่ข้าพอจะทำให้กับเจ้าได้มีเพียงแค่ปกป้องเจ้าไม่ให้ใครได้แตะต้องเจ้าจนกว่าเจ้าจะตายเท่านั้น บอกข้าสักหน่อยก็ไม่ได้เลยเหรอ เจ้าอยากจะรู้เรื่องนั้นจริงๆอย่างนั้นสินะ ใช่ ข้าอยากรู้ เจ้าได้สังหารน้องชายที่ไร้ความสามารถของข้าไป ถ้าข้ายังมีนิสัยเดิมอยู่แล้วก็ข้าก็คงจะสับเจ้าเป็นชิ้นๆเพื่อล้างแค้นให้กับน้องชายของข้าไปแล้ว แต่ข้าก็เลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นเพราะยังไงซะประโยชน์ส่วนรวมย่อมสำคัญกว่าประโยชน์ส่วนตนอยู่แล้ว ฮั่นอยู่ฟางนั้นเป็นผู้นำของหนูขโมยทั้งห้า ฝีมือการเจาะจลาจลที่เมืองทางตอนเหนือเองก็เป็นฝีมือของหนูขโมยทั้งห้าด้วยเช่นกัน เจ้าเป็นหนึ่งในแม่ทัพใหญ่ของราชองครักษ์ สิ่งที่เจ้าทำน่ามันเพิกเฉยต่อการกระทำของน้องเจ้าโดยเห็นแก่ความสัมพันธ์ทางสายเลือดนี่นา เจ้าไม่รู้สึกละอายบ้างเลยหรือไง ข้าทำงานให้กับทางพระราชสำนักได้รับเงินว่าจ้างมาจากทางพระราชสำนัก เป็นธรรมดาที่ข้าต้องทำงานไง แต่เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกัน ถ้าข้าเป็นคนจับฮั่นอยู่ฟางได้ข้าคนนี้ก็จะเป็นคนลงมือประหารเขาด้วยตัวเองอยู่ดี ข้าละอยากจะรู้ซะจริงๆ ด้วยความสามารถที่ฮั่นอยู่ฟางมีนะ การที่เขาสามารถเดินเตะๆไปทั่วเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้มันจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไรกัน ในตอนแรกข้าคิดว่าเจ้านั่นเป็นผู้เชี่ยวชาญในการด้านหลบหนีเป็นพิเศษแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรมากกว่านั้น และในตอนนี้ดูเหมือนว่าข้าจะพบกับสาเหตุนั่นเข้าให้แล้ว เจ้าสำนักซื่ออูหยา เจ้าอย่าได้คิดว่าข้าจะไม่กล้าลงมือกับเจ้าเพียงเพราะว่าเจ้านั้นมีคนคอยปกป้องอยู่ ยังไงซะ ความอดทนของข้าก็มีจำกัดอยู่ดี ท่านแม่ทัพขอรับคือว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้ครับ <laughs> เจ้าสำนักซื่ออูหยา การแสดงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เอาล่ะ หยุดได้